สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะมาอัปเดตข่าวสารที่โด่งดังในวงการฟุตบอลเมื่อคืนนี้ที่เป็นข่าวสารร่ำลือและพูดถึงกันมากที่สุดในวงการฟุตบอลและในโลกโซเชียลของประเทศเมียนมา ซึ่งการอัปเดตข่าวสารนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้รักษาประตูของประเทศเมียนมาที่ขอลี้ภัยในประเทศญี่ปุ่น หลังจากชู3นิ้วระหว่างร้องเพลงชาติก่อนเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก การรัฐประหารภายในประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 ที่ผ่านมา อันนำมาซึ่งการประท้วงต่อต้านจากประชาชนในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศที่ยืดเยื้อจนถึงทุกวันนี้ ส่งผลกระทบในทุกๆด้าน เช่นเดียวกับทีมฟุตบอลทีมชาติเมียนมา เมื่อนักเตะแกนหลักๆหลายรายปฏิเสธการรับใช้ชาติ จนต้องเรียกผู้เล่นคนอื่นติดทีมชุดฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย และถึงโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของพวกเขาจะสิ้นสุดลงแล้วหลังจากเดินทางไปแข่งขัน 3 นัดสุดท้ายของกลุ่ม F ที่ประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนมิถุนายน ซึ่งผลลัพธ์คือแพ้ญี่ปุ่น แพ้เกสถาน และปิดท้ายด้วยแพ้ทาจิกิสถาน แต่เรื่องราวไม่ได้จบเพียงเท่านี้เมื่อมีนักเตะขอลี้ภัยไม่ขอกลับประเทศเมียนมาอีกต่อไป ซึ่งนักเตะคนดังกล่าวคือ Pyae Lyan Aung ผู้รักษาประตูสำรองของทีมชุดดังกล่าวที่ไม่ได้ลงสนามตลอดทั้ง 3 เกม แต่กลับมีประเด็นขึ้นมาเมื่อเจ้าตัวชู3นิ้ว สัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจรัฐ อันมีที่มามาจากภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games และถูกใช้ในหลายๆประเทศ ระหว่างเคารพธงชาติก่อนเกมพบญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา และหลังจากจบโปรแกรมทั้ง 3 นัด นาย Pyae Lyan Aung ในวัย 28 ปีผู้นี้ได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของญี่ปุ่นที่สนามบินในเมืองโอซากาวะว่า ตัวเขาจะไม่เดินทางกลับประเทศเมียนมาและจะขอลี้ภัยที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเจ้าตัวให้เหตุผลว่าหากกลับประเทศเมียนมาชีวิตของเขาจะตกอยู่ในอันตรายรัฐบาลและประชาชนญี่ปุ่นต้องรู้ถึงสถานการณ์ในประเทศเมียนมาที่เป็นอยู่ในขณะนี้ Pyae Lyan Aung กล่าวด้วยว่าเขาจะกลับประเทศเมียนมาก็ต่อเมื่อนางองซานซูจีผู้นำรัฐบาลพลเรือนที่ถูกยึดอำนาจและคุมขัง ได้รับอิสระและกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้ง แต่ก็ยอมรับว่ากังวลกับผลที่ตามมาจากการตัดสินใจเช่นกัน โดยหากเพื่อนร่วมทีมหรือครอบครัวได้รับอันตรายก็พร้อมกลับไปรับโทษที่บ้านเกิด ซึ่งหลังจากนั้นโชโกะ วานาตาเบะที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นทนายความในเรื่องนี้ได้เปิดเผยกับ AFP โดยยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวคือการลี้ภัยทางการเมืองอย่างไม่ต้องสงสัย และจะเป็นการเดินเรื่องเพื่อให้นักเตะผู้นี้ซึ่งปัจจุบันเล่นให้กับยานานาบอลในประเทศเมียนมาเนชั่นลีกได้รับสถานะผู้ลี้ภัยต่อไป แต่ก็ต้องยอมรับว่ากระบวนการทั้งหมดอาจกินเวลาหลายเดือนข่าวจากคนสนิทของ Pyae Lyan Aung บอกว่าหลังจากที่ได้รับการอนุญาตให้พำนักอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ตัวเพื่อนของเขาได้รับการติดต่อจากสโมสรใน J3 ทีมหนึ่งให้ไปลงซ้อมกับทีมได้ ซึ่ง Pyae Lyan Aung รู้สึกยินดีและจะทำการพูดคุยกับสโมสรนั้นอีกครั้ง หากเรื่องราวต่างๆของเขาที่ญี่ปุ่นลงตัว โดยยังเผยต่ออีกว่าสโมสรที่ชักชวนเขานั้นมีที่ตั้งอยู่ในเมืองโยโกฮาม่าซึ่งหากทุกอย่างลงตัวเขาจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะเมียนมาคนแรกที่ค้าแข้งบนแผ่นดินญี่ปุ่นเลยค่ะ
I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you.